ครับ
โดดโดดตรงถังขยะ
มันบอกให้ขึ้น to the top ไง
ใช่ไหม
มันบอกแต่ขึ้นไปข้างบน
อ่าเราต้องหาขยะโดดดีๆนะเล็งดีๆนะ
อุ้ย
อุ้ยไม่ตาย
จะเอปืน
ยืนมอง
จัดไป แค่นี้ โอ้
ไอ้เหี้ย
ย
ฮะ ฮะ ฮะ
ก่อนน้อง
เฮ้ย เฮ้ยอะไร
พี่เอามาฝาก
แคนเซิลจะฮิว
ลงไปทางไหนวะ
พี่ลีฮิวให้หน่อย